สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกันย์กันนะคะ ประจำเดือนตุลาหกสี่นะคะ เรามาดูไพ่พลังงาน ชาวราศีกันย์มีโอกาสได้พบได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดีมากเลยนะคะ แล้วเรามาดูภาระหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานก็มีโอกาสได้งานเพิ่มแต่ว่าเป็นงานสบายๆนะคะ ชาวราศีกันย์มีโอกาสเจอคนเข้ามาชอบนะคะ คู่ครองคนรัก หรือว่ามีเสน่ห์มากในที่ทำงาน สามารถเจอมีโอกาสได้เจอเพศตรงข้ามในที่ทำงานนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงินชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ตอนนี้ก็ให้ระวังเรื่องของการใช้เงิน ให้ใช้เพราะว่ามันมีเหตุให้ใช้เงินแบบไม่คาดคิดนะคะ แบบไม่คาดคิด อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าใช้เงินเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้ระวังของการการใช้เงินให้มากๆนะคะ ใช้เงินเท่าที่จำเป็นนะคะ ชาวราศีกันย์ ต่อไปเรามาดูผู้ครองคนรักหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ระวังความขัดแย้งกันในระหว่างครอบครัวคนรัก เนื่องจากว่าต่างคนต่างถือทิฐิถือดีแล้วก็ไม่ยอมกันนะคะ แต่ถ้ามีเหตุอะไรก็ให้ยอมยอมกันบ้างนะคะ เพื่อจะได้มีความสุขในทางด้านครอบครัวนะคะ แล้วเรามาดูสิ่งที่ชาวราศีกันย์คาดหวังไว้นะคะ ชาวราศีกันย์คาดหวังอะไรไว้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับความยุติธรรมนะคะ จากสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ เรามาดูผู้อุปถัมภ์ค้ำชูที่เคยช่วยเหลือกันนะคะ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูน่าจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ชาวราศีกันย์อาจจะต้องเอาเงินมาช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ตอนนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อน ตอนนี้เราอาจจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือเขานะคะ สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกันย์ต้องระวังนะคะ ก็คือมิตรเก่าจะนำความเสื่อมเสียความเสียหายมาให้นะคะ ก็ระวังถ้าให้ใครยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็อะไรที่มันจบไปแล้วขอให้ชาวราศีกันย์อย่าไปรื้อฟื้นนะคะ ขอให้จบปัญหานั้นขออย่าไปคิดถึงมันนะคะ และทุกอย่างก็จะดีนะคะ แล้วมาดูในส่วนของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องระวังความขัดแย้งกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ไม่ลงรอยกันนะคะ แบ่งเป็นสามฝักสามฝ่ายนะคะ ทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ขัดแย้งกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันไว้เหมือนกันนะคะ แต่ในภาพรวมในภาพรวมก็ถือว่าสบายๆนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ